กลางคืนเนี่ยช่วงฝนช่วงอะไรเนี่ยกลางคืนเนี่ยจะหากินง่ายกว่าตอนเช้า
อืม
ใช่
อันนี้หมายถึงว่าอันนี้เรื่องจริงเลยฮะไม่ใช่แบบเมื่อกี้ละอ่า
เรื่องจริงเลยเรื่องจริงเลย ใช่เพราะว่า
เชื่อเชื่ออะไรได้บ้างเนี่ย
<laughs> เพราะว่าเวลาตอนกลางคืนเนี่ย
ดูท่าแกจะไม่ค่อยเชื่ออะไรทุกอย่างนะมึงโกหกอะไรแกไว้เยอะ
ไม่ก็ไปรอบก่อนไปเจอแกแล้ว
อำเยอะพี่
คือโกหกไปเก้าสิบห้าเรื่องอะจริงอยู่ห้า
อันนี้คือเบ็ด เนี่ย
อันนี้อันนี้จริงอันนี้อันนี้จริง
อันนี้จริงใช่เห็นไหมผมไม่โกหกผมบอกแล้ว
อ่าเอ้ยเอ้ยมันไต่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 
โอ้พี่มาต่อยอะไรครับพี่ดูนะ
เฮ้ย ทำทำไม
ใช่
มันกินได้
กูก็อยากถามเหมือนแก
แต่มันต้องเอาดินออกก่อน
แต่ว่าก็ต้องต้องถมได้ออกกันด้วย
ใช่
ตอนเนี้ย
ต้องเอาดินออกก่อนแต่กินได้
อมทำไมวะ
สุ่มหรือแบบว่าเวลาแบบสมมติปลามันก็จะน้ำมันจะหมดใช่ไหมปลามันก็เนี่ยเห็นไหมมันมีพวกปลาเล็กปลาน้อยอะไรเงี้ยปลามันก็จะแบบค่อยๆบืนบืนก็คือมันจะไปหาที่ที่มีน้ำมากกว่าใช่มันก็จะขึ้นมาตาม
แล้วถ้าลักลักลักษณะของคนใต้เป็นไงลักษณะของคนใต้
ลักษณะของคนใต้ก็จะพูดเรื่องพี่เบ้า ใช่
ไม่ไม่เดี๋ยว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  ไม่แล้วมันย้ายบ่อยังไง
มันย้ายมันก็เอาเหงือกมันอะไถ
ใช่
ไถไถ
ไถไปตามน้ำใหม่
ไถเนี่ยนี่ขึ้นมาตามดิน
อันนี้อำ
จริงๆเนี่ยอำบ่อย
อันนี้อำ
จริง
แล้วปลามันจะเดินได้ยังไง
ปลามันเดินได้
นี่ไงพี่ทางนี้
ใช่เนี่ยมันเอาเหงือกมัน
ไม่จริง ไม่แล้วคืนที่ผมจะเห็นป่ะ
อาจจะเห็น
เนี่ยเนี่ยนะแม่งชอบไปเชื่ออันที่อันที่ผิด อันที่ไม่ควรเชื่อดันเชื่อ
เออ
จะแบบไม่ไม่เครียดไม่เครียดต้นไม้พร้อมป่ะ เนี่ย เฮ้ยพี่มีเครือหอมนะจานโอเอามาให้เราดมบ้างนะสมุนไพรอีสาน
เออ
กินแบบ
พี่รู้จักคำว่าไม้กฤษณาไหม
เฮ้ยเคยได้ยิน
อ่ะเลยอันเนี้ยเป็นเป็น
นี่คืออีสาน
feel เดียวกันกับไม้
ไม้กฤษณา
เออ
กฤษณา
ที่มันแบบ
ไม้หอมเขาทำน้ำหอมอ่ะ
หอมอ่ะ
หอมเออ
พี่เป็น
ใช่ใช่
เออ
ซีซีละเป็นหมื่นอ่ะ
ใช่ใช่ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้คืออันนี้คือเขาเรียกเป็นคล้ายๆเครือกฤษณา
นี่ อืม
ในอีสานนี่ในอีสาน
ใช่
แบบ แล้วอย่างเงี้ยครับพี่
ใช่
เอาถอนหายใจก่อนครับ
ปึ๊บ ตอนนี้ครับ
เอาครับ
ดมพี่
เฮียหอมไงวะ
ไม้กฤษณา
ไม่กฤษณา
ไม่แล้วตอนนี้แม่งเล่าซีเรียสด้วยนะ ทำหน้าจริงจังนะ
เปิดดีวะเปิดดีวะ
แม่งกินอย่างกับขี้
จริงๆในอีสานเขาเรียกเครือตดหมา
เครือตดหมาพี่เออ
เออมันเนี่ยมันตดหมาเลยลองดมดูลองดมครับ ดมครับดมครับดมครับ
ไอ้นี่ดมไม่น่าจะอ้วกเลย
ดมครับดมดมครับ
พอแล้วพอแล้ว
ดมดมดม
เออ เแต่ในมึงไม่มีไม่มีกลิ่นนะเหมือนเอา
ไม่เชื่อหรอก
ไม่กล้าหายใจเลย
ปรับตัวแล้วต้องปรับตัวแล้ว
ไป
ถอนหายใจ พี่ลองดู
หวานเหรอ
ดีเหรอ
ถ้ากลืน
เฮ้ยหวานเฉย
ถ้ากลืนน้ำลายไปมันจะออกหวานหวาน
บอกครับผม
เอาเลยพี่ถ้าต้องเคี้ยวให้มันน้ำแตกอะพี่ ต้องเคี้ยวครับ
กลืนแล้วมันจะหวานครับ
ขมอะ
ครับมันก็ขมอยู่พี่
มัน
แม่งขมเฟื่อน แล้วตอนไหนหวานไม่มี
ไม่มี
มันมันทำสีหน้าหลอกพี่
ต้องรอให้ลูก